เมื่อจู่ๆหญิงสาวคนธรรมดาได้ไปเจอกับแม่มด และเผลอเข้าไปในโรงเรียนสอนแม่มดโดยบังเอิญทำให้เธอได้รู้จักกับการใช้เวทมนต์และได้เข้าเรียนเป็นนักเรียนของแม่มด เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไปเชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย เพื่อนๆเคยอยากจะอ่านการ์ตูน แต่ไม่รู้จะไปหาอ่านที่ไหนกันหรือเปล่าครับ วันนี้ผมก็มีแอปใหม่ที่กำลังมาแรงมาแนะนำ iManga แอปพลิเคชันสำหรับคนชอบอ่านการ์ตูนฟรี มีทั้งเป็น comic แล้วก็มังงะ แถมตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจกเงินสดฟรีอีกด้วยนะครับ รู้แบบนี้แล้วก็รีบเข้าไปโหลดกันเลย แอปสามารถโหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store เพียงพิมพ์คำว่า iManga แล้วกดค้นหา แอปก็จะขึ้นมาให้เรากดโหลด หรือจะกดตรงลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ผมทิ้งเอาไว้ข้างล่างก็ได้เหมือนกัน พอติดตั้งเสร็จก็สามารถเข้าไปเปิดใช้งานฟรีได้ทันที ในแอปจะมีการ์ตูนที่ผู้หญิงมักชอบ ไม่ว่าจะเป็นแนวความรัก โรงเรียน หรือดราม่า โดยเฉพาะแนวสายวายก็มีนะครับ แถมยังมีให้อ่านฟรีๆอีกต่างหาก ทุกเรื่องต้องบอกว่าโคตรสนุก อย่างเช่นเรื่องรอยกัดที่อ่อนหวาน ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักระหว่างมนุษย์และแวมไพร์ คนที่ชอบการ์ตูนแนวผู้หญิงต้องลองโหลดมาอ่านดูแล้วล่ะ ส่วนการ์ตูนแนวที่ผู้ชายชอบก็มีด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวแฟนตาซี แอคชั่น และการต่อสู้ ทุกอย่างมีให้เลือกอ่านกันได้เลย ในแอปยังแจกเพชรฟรีให้ทุกวัน และในแอปยังมีกิจกรรมภารกิจต่างๆ ที่ให้สามารถเข้าไปกดรับเพชรฟรีได้ นอกจากนี้แล้ว ตอนนี้แอป iManga ยังได้จัดกิจกรรมแจกเงินสดฟรีในหน้า Facebook Fanpage กติกาง่ายๆเพียงแค่ 1 โหลดแอปแล้วให้คะแนน 5 ดาวกับแอป iManga 2. แคปรูปที่ให้ 5 ดาวไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ แล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมไปยังไทม์ไลน์เอง 3. ชวนเพื่อนมากดไลค์คอมเมนต์เอง ไลค์ยิ่งเยอะ โอกาสรับรางวัลก็ยิ่งมากตาม รางวัลเป็นเงิน 1,000 บาทจำนวน 1 คน เงิน 500 บาท 2 คน และเงิน 200 บาทอีก 2 คน อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แอปดีๆ อย่างนี้ไม่ควรพลาด สัปดาห์ต่อมาหลังจากจบการแข่งขันปรุงยา จู่ๆทั้งโรงเรียนก็เต็มไปด้วยหมอกบางอย่าง ครูแคคเกิลจึงรีบกลับไปหาพวกเด็กๆ แล้วปิดตายโรงเรียนเอาไว้ไม่ให้ใครออกไปได้ แต่ทันใดนั้นอีเทลก็บอกว่าแมวของเธอยังอยู่ข้างนอก จึงคิดจะเปิดประตูออกไปตามมัน ครูแคคเกิลจึงบอกว่ามันสายไปแล้ว ตอนนี้ห้ามใครออกจากโรงเรียนนี้ทั้งนั้น แล้วครูแคคเกิลก็บอกให้ครูดิวดูแลเด็กปีหนึ่ง ส่วนครูคนอื่นๆให้ตามครูแคคเกิลไป ซึ่งระหว่างนั้นอีเทลก็เป็นห่วงแมวของเธอ กลัวว่ามันจะหาทางกลับมาไม่ได้ มิลเดรดก็เลยอาสาที่จะช่วย แล้วพาอีเทลแอบหนีออกไปทางตะแกรงในห้องครัว ส่วนทางฝั่งของนักเรียนคนอื่นๆนั้น พอครูดิวเช็คชื่อดูก็เห็นว่าอีเทลกับมิลเดรดหายตัวไป ครูดิวจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับครูแคคเกิลทำให้ครูแคคเกิลเป็นห่วงเด็กทั้งสองคนนั้น เพราะเธอเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน และรู้ว่าถ้าสองคนนั้นกลับเข้ามาไม่ทันมันจะเกิดผลยังไง ตัดภาพมาที่มิลเดรดและอีเทล หลังจากที่หาแมวไม่เจอทั้งสองจึงคิดจะกลับเข้าไปในอาคาร แต่ว่าตอนนี้ห้องครัวกำลังมีคนอยู่ในนั้นทำให้ทั้งสองต้องเปลี่ยนไปเข้าทางอื่นแทน แล้วมิลเดรดกับอีเทลก็เข้าไปในอาคารได้สำเร็จ แต่ทันใดนั้นทั้งคู่ก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับมอส เธอบอกว่าเธอชื่อโมนา และถามว่ามีใครบอกพวกเธอไหม ว่าโรงเรียนนี้ถูกปิดตายแล้ว ระหว่างนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งตามเข้ามาหา แล้วถามมิลเดรดว่าพวกเธอเป็นใคร มิลเดดจึงบอกว่าพวกเธออยู่ชั้นปีของครูฮาร์ดบลูมแต่โมนาก็บอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยและคิดว่ามิลเดดคงจะเป็นเด็กใหม่อีเทลจึงบอกว่าพวกเธอนั่นแหละที่เป็นเด็กใหม่ถ้าไม่รู้จักกับครูฮาร์ดบลูมอีเทลจึงถามกลับไปว่าแล้วรู้จักครูแคคเกิลหรือเปล่าเพราะตอนนี้ฝาแฝดของเธออีกคนกำลังเข้าไปในห้องครูแคคเกิลระหว่างนั้นมิลเดดก็ไปเห็นที่ประตูห้องที่ตอนนี้ป้ายชื่อมันเป็นของอัลมาแคคเกิลไม่ใช่เอดาแคคเกิลเหมือนที่เธอเคยรู้จักทันใดนั้นครูอัลมาแคคเกิลก็กำลังจะเข้ามาทำให้ทุกคนตกใจแล้วรีบพากันไปหาที่หลบจากนั้นพออัลมาเปิดประตูเข้าไปข้างในเธอก็เรียกชื่อของอากาธาเอดาและสเปลบอดี้ทำให้มิลเดดกับอีเทลรู้ว่าที่จริงแล้วฝาแฝดสองคนนั้นก็คือครูแคคเกิลกับอากาธาส่วนโมนาก็คือยายของมอสและตอนนี้ทั้งสองกำลังข้ามเวลามาในอดีตในขณะเดียวกันแม่ของครูแคคเกิลก็กำลังสั่งสอนเด็กทั้ง3คนเพราะว่าพวกเธอแอบเข้ามาในห้องโดยพลการแถมยังคิดจะขโมยตำราของแม่ไปอีกอากาธาก็บอกว่าเธอแค่จะทำให้โรงเรียนนี้น่าสนใจมากขึ้นเพราะตอนนี้ติดอยู่แต่ในหมอกทำให้ไม่สามารถออกไปไหนได้ส่วนทางฝั่งของมิลเดดเธอได้พบตำราที่เขียนถึงเรื่องหมอกกาลเวลาเอาไว้ในนั้นบอกว่าหัวหน้าพ่อมดได้เสกหมอกหนาขึ้นมาเพื่อที่เขาจะได้เดินทางเข้าไปในนั้นแต่ว่าหลังจากที่เขาได้เข้าไปแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นเขากลับออกมาอีกเลยตำรายังบอกทิ้งเอาไว้ว่าถ้าใครที่พบว่าตัวเองอยู่ผิดเวลาประวัติศาสตร์หลังจากที่หมอกจางหายไปแล้วเขาคนนั้นจะต้องติดอยู่ที่นั่นตลอดกาลพอรู้แบบนั้นมิลเดดจึงเขียนข้อความลงไปที่โต๊ะของมอสเพื่อให้มันส่งไปให้มอสในปัจจุบันบอกว่าตอนนี้เธอกับอีเทลกำลังติดอยู่ในอดีตเผื่อว่ามอสจะเห็นข้อความนั้นแล้วหาวิธีช่วยเธอได้จากนั้นทั้งสองก็พากันเข้าไปหายายของมอสที่ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่ซึ่งระหว่างนั้นแม่ของครูดิวก็กดถ่ายพอดีทำให้มิลเดดและอีเทลติดเข้าไปในรูปนั้นด้วยแล้วมิลเดดก็บอกว่าอยากให้ทั้ง3คนไปช่วยตามหาแมวของอีเทลโมนาจึงบอกว่าพวกเธอจะช่วยเองแต่มิลเดดก็ต้องช่วยพวกเธอด้วยเหมือนกันแล้วทั้ง5คนก็แอบพากันหนีออกไปจากห้องตัดภาพมาที่โรงเรียนในปัจจุบันพอมอสเปิดโต๊ะขึ้นมาก็ได้เจอกับข้อความของมิลเดดที่ส่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือครูดิวจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับครูแคคเกิลว่าตอนนี้มิลเดดกับอีเทลกำลังติดอยู่ในอดีตทันใดนั้นครูแคคเกิลก็เห็นว่ารูปถ่ายในอดีตมันได้มีมิลเดดกับอีเทลอยู่ด้วยทำให้ทุกคนเชื่อว่าสองคนนั้นติดอยู่ในอดีตจริงๆส่วนทางฝั่งของมิลเดดตอนนี้เธอกับอีเทลกำลังช่วยกันหาตำราของคุณนายแคคเกิลตามที่ได้ตกลงกับพวกอากาธาเอาไว้เพื่อแลกกับให้ทั้ง3คนช่วยอีเทลหาแมวซึ่งระหว่างนั้นมิลเดดก็ได้พบกับเอกสารบางอย่างจึงแอบเก็บมันใส่กระเป๋าของเธอเอาไว้จากนั้นพออีเทลพบตำราที่ทั้ง3คนต้องการแล้วจู่ๆอากาธาก็เข้ามาแย่งมันแล้วไม่ยอมทำตามสัญญามิลเดดจึงขอร้องให้โมนาหยุดก่อนแล้วบอกความจริงไปว่าเธอเป็นเพื่อนกับหลานสาวของโมนาแต่ทันใดนั้นแม่ของครูแคคเกิลก็เข้ามาซะก่อนมิลเดดกับอีเทลจึงรีบพากันหนีออกไปโดยทิ้งโมนาไว้ให้อยู่กับอัลมาเพียงลำพังพอหนีออกมาได้มิลเดดกับอีเทลก็ปรึกษากันว่าถ้าโมนาถูกไล่ออกตอนนี้มันอาจจะทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงและมอสก็อาจจะเปลี่ยนตามไปด้วยจากนั้นในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพากันตามหาแมวต่อครูแคคเกิลในโลกปัจจุบันก็ตามมาหาทั้งสองคนเพื่อจะพามิลเดดและอีเทลกลับไป ครูแคคเกิลบอกว่าทั้งสองจะต้องกลับไปที่ที่พวกเธอมา ซึ่งก็คือทางตะแกรงในห้องครัว มันถึงจะทำให้กลับไปโลกปัจจุบันได้ แต่ว่าตอนนี้ครูแคคเกิลจะต้องไปกล่อมให้แม่ยอมเปลี่ยนใจเรื่องโมนา ก่อนที่มันจะทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป ตัดภาพมาทางฝั่งของเอดาและอากาธาสาเหตุที่ทั้งคู่ต้องการตำรานั้น ก็เพื่อจะเอามาใช้คาถาต้องห้าม ในการยึดพลังของแม่ตัวเอง เพราะทั้งคู่นั้นคิดจะยึดโรงเรียนนี้เอาไว้ และที่ทั้งคู่ต้องทำแบบนี้ ก็เพราะกฎของโรงเรียนที่บอกว่าคนเกิดก่อนจะได้สืบทอด ซึ่งเอดาที่เป็นพี่นั้นไม่อยากเป็นครูใหญ่ ส่วนอากาธาที่เป็นน้องอยากจะเป็น แต่ว่าเธอไม่มีสิทธิ์เพราะเกิดทีหลัง ทั้งสองก็เลยตกลงกันว่าจะเป็นผู้สืบทอดร่วมกันซะเลย แต่ว่าตอนนี้เอดาไม่เห็นด้วยที่อากาธาจะยึดพลังทั้งหมดของแม่ อากาธาจึงบอกว่างั้นก็ให้ลืมเรื่องใครแก่กว่าไป แล้วเธอจะเป็นคนบริหารที่นี่ด้วยตัวเอง ส่วนทางฝั่งของอีเทลพอกลับเข้ามาในห้องครัวแล้วเธอก็ได้พบกับครูฮาร์ดบลูมทำให้รู้ว่าเธอสามารถกลับมาในโลกปัจจุบันได้แล้ว ส่วนมิลเดดก่อนที่จะตามเข้าไปในนั้น เธอก็ได้เอาเอกสารที่แอบขโมยออกมา แล้วบอกว่าครูแคคเกิลควรจะรู้เรื่องนี้ ซึ่งมันก็คือใบเกิดของครูแคคเกิลและความจริงก็คือเอดานั้นไม่ได้เป็นพี่ แต่เป็นอากาธาต่างหากที่เกิดก่อน พอรู้แบบนั้นครูแคคเกิลจึงบอกให้มิลเดดรีบกลับเข้าไปข้างใน ส่วนครูแคคเกิลจะต้องไปหยุดอากาธาในสิ่งที่เธอกำลังจะทำ แต่ว่ามิลเดดนั้นก็ไม่อยากให้ครูแคคเกิลไปบอกความจริงกับอากาธา เธอจึงกลับเข้าไปในห้องเรียนแล้วเขียนข้อความฝากไว้ที่โต๊ะของมอส จากนั้นก็ตามไปหาครูแคคเกิลเพื่อห้ามเอาไว้ ครูแคคเกิลจึงบอกมิลเดดว่าครูจำเป็นจะต้องทำ เพราะครูกำลังจะแก้ไขมันให้ดีขึ้น แล้วครูแคคเกิลก็บอกตัวเองในอดีตว่าเธอคือเอดาในอนาคต พร้อมกับเตือนอากาธาว่าอย่าปรุงยานั้น เพราะเธอจะไม่สามารถควบคุมมันได้ และจะทำให้เกิดระเบิดขึ้นในห้อง จากนั้นอากาธาก็จะถูกส่งไปที่วิทยาลัยเวิร์มวูดที่ที่มีแต่แม่มดนิสัยไม่ดี ส่วนเอดาก็จะได้ขึ้นเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ เอดาตอนแก่จึงขอให้อากาธาวางกระเป๋าลง แล้วช่วยกันเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ แต่ทันใดนั้นเอดาตอนเด็กก็แย่งกระเป๋าไป ถ้าอากาธาไม่ยอมยึดพลังของแม่ งั้นเธอก็จะเป็นคนทำเอง แล้วเอดาก็ขี่ไม้กวาดบินหนีไป อากาธาบอกทุกคนว่าเอดาจะต้องไปที่ห้องเก็บขยะแน่ เพราะพวกเธอชอบไปที่นั่นเป็นประจำ ทุกคนจึงรีบพากันไปตามหาเอดาตัดภาพมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้นิสัยของมอสเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว เธอกลายเป็นเด็กที่ดื้อและนิสัยไม่ดี เนื่องจากสถานการณ์ในอดีตกำลังปั่นป่วน ทันใดนั้นมอสก็เปิดมาเจอข้อความของมิลเดดที่บอกว่าครูแคคเกิลกำลังจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ใหม่ และอยากให้มอสบอกเรื่องนี้กับครูดิว แต่ว่าตอนนี้มอสไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว เธอจึงไม่ยอมทำตามสิ่งที่มิลเดดต้องการ ส่วนทางฝั่งของมิลเดดในระหว่างที่กำลังจะไปตามหาเอดาทุกคนก็ไปเจอกับแม่ของครูแคคเกิลที่ผ่านมาพอดี ครูแคคเกิลจึงบอกว่าพวกเธอมาจากอนาคต และเธอก็คือเอดาลูกสาวของแม่เองทำให้อัลมารู้ว่าเอดาคงจะข้ามหมอกแห่งกาลเวลามา ซึ่งมิลเดดก็ขอร้องให้อัลมาไปช่วยพวกเธอ เพราะถ้าไม่ยอมช่วยพวกเธอจะไม่มีโรงเรียนให้กลับไปอีก จากนั้นทุกคนก็พากันเข้าไปหยุดเอดาที่ตอนนี้กำลังปรุงคาถาเพื่อจะยึดพลังของแม่ มิลเดดได้ขอร้องให้เอดายอมหยุด บอกว่าในอนาคตเอดาจะเป็นครูใหญ่ที่ดีมาก เพราะถึงแม้ว่ามิลเดดจะเป็นแม่มดที่แย่ แต่ครูแคคเกิลก็ยอมรับและเชื่อในตัวของเธอ พอเอดาได้ยินแบบนั้นก็ยอมเปลี่ยนใจ แล้ววิ่งเข้าไปกอดแม่ของตัวเอง แต่ว่าทันใดนั้นอากาธาก็เข้าไปปรุงยานั้นต่อ จึงทำให้หม้อยาเกิดระเบิดขึ้น เหมือนที่ครูแคคเกิลเคยเตือนไว้ จากนั้นพอครูแคคเกิลพากันออกมาจากห้อง เธอก็ถามแม่ว่าทำไมถึงต้องโกหกว่าเธอเกิดก่อน แม่จึงบอกว่าเพราะอากาธาไม่เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดของโรงเรียน อากาธาจะไม่มีทางรักษาคุณค่าของโรงเรียนเอาไว้ได้ ดังนั้นเอดาควรจะเป็นคนที่ได้รับมันแทน จากนั้นครูแคคเกิลกับมิลเดดก็รีบพากันกลับไปยังอนาคต ก่อนที่หมอกมันจะจางหายไป ซึ่งก่อนที่จะจากกันมิลเดดก็ขอร้องครูอัลมาว่าอย่าไล่โมนาออกจากโรงเรียนนี้เลย เพราะเรื่องนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงเรียนในปัจจุบัน พอมิลเดดแก้ไขทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว มอสที่เป็นเด็กนิสัยเสียก็กลับมาเป็นปกติ แล้วเดินไปที่หน้าต่างเพื่อรอให้มิลเดดกลับมา ส่วนมิลเดดที่กำลังจะกลับไปทางห้องครัวนั้น ระหว่างทางเธอก็ไปเจอกับแมวของอีเทลพอดี ซึ่งตอนนี้มันกำลังอยู่กับยายของอีเทล มิลเดดจึงเอาแมวตัวนั้นกลับไปด้วย จนในที่สุดทั้งครูแคคเกิลและมิลเดดก็ได้กลับไปยังโลกปัจจุบัน แล้วมิลเดดก็เอาใบเกิดคืนให้ครูแคคเกิลไป บอกว่าเธอจะเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับให้เอง